บทที่ 135 ไฟการโจรกรรมและแฟนสาว ที่รักคีเหยาฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อตัวคุณเอง ผู้ชายเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุด หากคุณไม่เชื่อฉันฉันจะลองดูเพื่อคุณ โรงเรียนมัธยมต้นทิวลิปในห้องเรียนชั้นปีที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ฟางเจิ้งอยู่บนแท่นพร้อมชอล์กชิ้นหนึ่งและกำลังพูดถึงเนื้อหาของหนังสือเรียนภาษาจีน บันทึกของหอคอยเย่หยาง ในฤดูใบไม้ผลิปีที่ 4 ของปฏิทินชิงหลี่ เต็งจือจิงถูกเนรเทศเพื่อปกป้องเทศมณฑลปาหลิง ปีหน้ารัฐบาลจะสามัคคีและสามัคคีกัน และขยะทุกชนิดจะเจริญรุ่งเรือง อัญประกาศคู่ นักเรียนทุกคนในห้องเรียนตกอยู่ในภาวะมึนงง บางคนตั้งใจฟังบางคนหาวและบางคนเบื่อที่จะมองออกไปนอกหน้าต่าง และสงสัยว่าความคิดของพวกเขาล่องลอยไปทางไหน หลังสอบกลางภาคคนพวกนี้ขี้เกียจกว่าเดิมมากอย่างเห็นได้ชัด แต่นี่อาจเป็นบรรทัดฐานสำหรับนักเรียนมัธยมต้น ตราบใดที่พวกเขาสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายได้สำเร็จ สำหรับฟางเจิ้งพวกเขาจะผ่านการทดสอบ ชายคนนั้นถือหนังสือเรียนที่ม้วนไว้ในมือข้างหนึ่ง และเขียนคำที่ไม่ธรรมดาและความหมายของข้อความนี้บนกระดานดำในอีกมือหนึ่ง เรื่องราวของหอคอยเย่หยางเป็นเรื่องราวประเภทไหนเรื่องราวเฉพาะคืออะไรฉันจะพูดถึงมันในชั้นเรียนถัดไป นอกจากนี้ยังมีหมายเหตุที่ด้านล่างของหนังสือเรียน นักเรียนสามารถอ่านได้หากพวกเขาไม่เข้าใจ ในขณะที่เขากำลังพูดจู่ๆก็เกิดเสียงดิงในกระเป๋าของเขา ฟางเจิ้งไม่สนใจที่จะพูดต่อแต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ดังขึ้นอีก และครั้งที่สามหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสามสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มบรรยากาศในห้องเรียน และนักเรียนก็เชียร์และมองไปที่ฟางเจิ้ง หอยานซิงหยากระพริบตา อาจารย์มีคนกำลังตามมาหาคุณแต่คุณไม่ดูโทรศัพท์ของคุณเหรอ ฟางเจิ้งมองหอยานชิงย่าอย่างแปลกๆ ฉันบอกว่าฉันคุยกันนานมากในชั้นเรียนตอนนี้ และพวกคุณทุกคนก็เหมือนกำลังฟังหนังสือจากสวรรค์ ตอนนี้คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่ จูกัดหงมุ้ยและพูดว่า ฉันเรียนภาษาจีนน่าเบื่อมาก ฉันไม่สามารถตำหนิพวกเราและคุณฟังที่ไม่อยากรู้อยากเห็น เป็นครูที่กำลังมองหาคุณ เธออยู่ที่นี่คืนนี้คุณไม่อยากไปคอนเสิร์ตด้วยเหรอ ฟางเจิ้งโกรธโยนหนังสือภาษาลงบนแท่นด้วยความโกรธ ทุกคนในห้องเรียนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ฟางเจิ้งกล่าวด้วยรอยยิ้ม ก็บอกว่าภรรยาของคุณจะไม่ไป เอาละยังมีเวลาก่อนเลิกเรียน10 นาที ฉันรู้ว่าพวกคุณทุกคนกำลังคิดถึงคอนเสิร์ตและอารมณ์ไม่ดี ฉันจะให้คุณ10 นาทีที่จะพูดคุยแต่ก็เงียบไว้ข้อหนึ่ง ไม่เช่นนั้นถ้าอาจารย์ใหญ่รู้จะไม่มีโอกาสเช่นนั้นรู้ไหม เขาชี้ไปที่ทั้งชั้นและทุกคนก็พยักหน้าจิกข้าว ตกลง ศึกษาด้วยตนเอง ฟางเจิ้งวางชั้นหนังสือไว้ในรังที่ส่งเสียงดังเอียด และกลับไปที่ออฟฟิศเพื่อเก็บของและเตรียมตัวไปโรงเรียน แต่เมื่อเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาที่ทางเดิน ในใจฉันกำลังคิดว่าใครเป็นคนทำเสียงดิ้งดิ้งดิ้งเมื่อกี้นี้ ซีเหยาเหรอ ไม่2วันนี้เธอน่าจะยุ่งมากในบริษัทของเธอ บทที่ 136 สำรวจ สาวชา ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมามองดูก็พบว่ามีจุดสีแดงเล็กๆตรงที่เป็นผู้ติดต่อ ฟางเจิ้งเปิดออก คนที่เพิ่มเพื่อนของเขาคืออวตารผู้หญิงซึ่งค่อนข้างคุ้นเคย คุณฟางเจิ้งใช่ไหม คุณยอมรับคำขอเป็นเพื่อนได้ไหม ลิวยูยุ่งอยู่ในวงการบันเทิงตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอไม่เคยเห็นคนหลอกลวงเลยดังนั้นเธอจึงต้องใช้วิธีที่ปลอดภัยที่สุด ทำความคุ้นเคยกับชื่อของอีกฝ่ายก่อน ปล่อยให้อีกฝ่ายเห็นด้วยจากนั้นจึงค่อยๆลองใช้ดู ผู้ชาย 99% จะยอมรับเคล็ดลับนี้ ท้ายที่สุดแล้วว่าจะไม่มีใครปฏิเสธคนแปลกหน้าที่สามารถเรียกชื่อคุณได้ ปฏิกิริยาของฟางเจิ้งก็เหมือนเดิมเป็นครั้งแรกเมื่อเขาเห็นโทรศัพท์ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับคนทั่วไปฟางเจิ้งรู้สึกสงสัยมากขึ้นเล็กน้อย นั่นคือเขามักจะอยู่ในสายเวลาบ่าย 2 โมง นอกจากงานแล้วผู้หญิงยังรู้จักเจียงคีเหยาและเซี่ยวมี่อีกด้วยไม่มีเหตุผลที่ผู้หญิงคนอื่นจะเพิ่มเขา ใบสมัครเป็นเพื่อนได้รับการอนุมัติแล้ว มีข้อความปรากฏขึ้นทันที พี่ชายคุณชื่อฟางเจิ้งใช่ไหม ฟางเจิ้งเดินไปที่ออฟฟิศและเมื่อเขาเห็นคำว่าพี่ชาย จู่ๆเขาก็เข้าใจสาวชา แต่เขายังไม่ได้ตอบกลับ ทันใดนั้นเสียงค้างคาวก็ดังออกมาพร้อมกับเสียงแห่งจิตวิญญาณของผู้หญิงในร้านกาแฟ ฟางเจิ้งพูดถูกกำลังทำร้ายคีเหยาลูกของฉันอยู่ คุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม เมื่อฉันเปิดเผยนิสัยขี้โกงของคุณ ฉันจะดูว่าคีเหยายังคงปกป้องคุณได้อย่างไร ฟางเจิ้งหยุดและตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง คนนี้คือใคร คุณยังรู้จักเจียงคีเหยาได้อย่างไร นอกจากนี้คีเหยาเบบี้ยังเรียกชื่อนี้ว่าเพื่อนสนิทเหรอ ฉันเข้าใจ วันนี้ดูเหมือนนะว่าเจียงต้าเหมยอจะบอกใครบางคนเกี่ยวกับฉัน และอีกฝ่ายก็เก็บมันออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ทดสอบตัวเอง ฟางเจิ้งยิ้มโอเค ถ้าคุณกล้ามาฉันก็จะรับ เขาตอบว่าอ่านกับฉันเถอะเกยฉันชื่อฟางเจิ้งคุณเป็นใคร ลิวยุยมีสีหน้าแปลกๆในร้านกาแฟคุณไม่รู้จักฉันจากอวตารของฉันเหรอ ไม่รู้จำไม่ได้ชา1 ปอนด์เท่าไหร่ ใบหน้าของลิวยุยเริ่มมืดลงและเธอยังคงพิมพ์ต่อไป ชาแบบไหนละไม่เป็นไรหรอกถ้าน้องชายไม่รู้จักฉัน รู้จักฉันเป็นเพื่อนก็ได้นะคืนนี้ว่างไหม ไม่ลบมันซะ การแสดงออกของลิวยุยเริ่มจริงจังมากขึ้นเมื่อคิดว่าอันดับของชายคนนี้ค่อนข้างสูง นี่เป็นความตั้งใจ แล้วว่าจะนับ อย่านะอย่าลบนะ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีอยากหาคนดื่มคุยตอนกลางคืนถ้าพี่ชายมีเวลามาดื่มกับฉันได้ไหม หลังจากส่งประโยคนี้แล้วลิวยุยก็ส่งรูปถ่ายขาของเธอซึ่งเป็นรูปต้นขาของจางไบซี่ ฟางเจิ้งดูประโยคนี้แล้วคลิกที่ภาพ แฟนคนนี้เล่นเยอะมาก แล้วอย่ามาโทษฉันนะ ฟางเจิ้ง รูปนี้ของคุณ ลิวยุย ดูดีไหม ฉันยังมีถุงน่องอยู่เยอะที่บ้าน พี่ชายของฉันพูดแบบสบายๆฉันใส่มัน ไม่ฉันพูดตรงฉันอยากจะบอกว่าผ้าไหมสีขาวของคุณดูไม่ขาวมากนัก ไม่ขาวเกินไปเหรอหมายความว่าไง ฉันซื้อใหม่นี่ คือมีความเป็นไปได้ไหมที่ขาคุณจะหนาเกินไปและถุงน่องก็แข็งแรงมากจึงไม่ขาว ลิวยุยอ้าปากกว้างและใบหน้าของเธอก็ดูน่าเกลียดด้วยตาเปล่า ขาของฉันหนาเหรอ ไอ้เวร เอาหน้าอดทนไว้นะ ไม่ครับพี่ผมลดน้ำหนักแล้ว แล้วขาคุณหนามากเหรอลดน้ำหนักไม่ได้เหรอ ลิวยุยกัดริมฝีปากของเธออย่างชั่วร้ายแล้วส่งไป อย่าหยาบสิพี่ชายคุณค่อนข้างจะเรียกร้องนะ ไม่สูงจริงๆเป็นเพราะขาเธอหนาไม่เชื่อลองใส่ตัวอื่นดูไม่ขาวแน่นอน บอกเลยขาแฟนฉันดีกว่าขาเธอมาก อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ทำไมไม่พูดละขาหนาไม่เป็นไรแต่ขาไม่สำคัญสาเหตุหลักคือเอวไม่บางพอเหมือนพายไข่8 เหรียญของแฟนฉัน TSTS ไม่เป็นไร ลิวยุยกำหมัดแน่นและหายใจเข้าลึกๆเธอมีแฟนออนไลน์หลายพันคนเธอทนกับความโกรธแบบนี้ได้อย่างไร ฉันทนไม่ไหวแล้วจึงพิมพ์ทันที คุณตาบอดเหรอ หญิงชราขาหนา ขออภัยคุณยังไม่ได้เป็นเพื่อนของอีกฝ่ายและไม่สามารถส่งข้อความได้ โปรดเพิ่มเพื่อนและลองอีกครั้ง ฉันจะเอาถุงน่องเข้าปากเธอไม่คิดว่าจะขาวหรอก ขออภัยคุณยังไม่ได้เป็นเพื่อนของอีกฝ่ายและไม่สามารถส่งข้อความได้ โปรดเพิ่มเพื่อนและลองอีกครั้ง ฟางเจิ้งได้ลบเธอไปแล้ว ลิวยุยด้วยความโกรธตะโกนในร้านกาแฟ อากก ฉันหงุดหงิดมาก ผู้ชายอะไรอย่างนี้ เธอตาบอดไม่ใช่เหรอ เธออยากจะดุเธอกลับแต่เธอมองไม่เห็นมันจากฝั่งตรงข้าม เธอต้องการเพิ่มอีกแต่ฟางเจิ้งเมินเฉยต่อเธอ ลิวยุยโทรหาผู้ช่วยชายแต่เธอโกรธและโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของฟองเจิงตามข้อมูลในเอกสาร แต่หลังจากรับสายแล้วลิวยุยก็วางสายไป แสดงว่าโทรศัพท์ที่คุณโทรออกปิดอยู่ ถูกบล็อก ลิวยุยยืนอยู่ที่ทางเดินใช้มือข้างหนึ่งปิดหน้าผากของเธอ และอีกมือถือโทรศัพท์หอบหนักและกระทืบเท้า ด้วยความโกรธเขาเกือบจะทำโทรศัพท์หล่นทำให้ผู้ช่วยที่อยู่ข้างๆเขาตกใจและรีบไปรับโทรศัพท์ของลิวยุยอย่างตัวสั่น พี่สาวพี่สาวคนดีของฉันทำอะไรอยู่ ลิวยุยจ้องมองผู้ช่วยด้วยความโกรธ คุณยืนอยู่ที่นี่ทำไม คุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่น้องสาวฉันไม่ใช่ว่าคอนเสิร์ตเริ่มในอีก3 ชั่วโมง มันสายไปแล้วเธอยังไม่ได้กินข้าวเย็น อย่ากิน ผู้ช่วย ไม่กินไม่เป็นไรแล้วคุณบอกว่าอยากกินขนมที่นี่ตอนมาที่นี่วันนี้เหรอ ฉันซื้อให้คุณแล้วไส้ไข่ ชายคนนั้นหยิบพายไข่8 ดอลลาร์ออกมาจากด้านหลัง มันไม่ตรงเพราะมันร้อนและมีรูปร่างตัวเอสที่พิเศษมาก มันเหมือนกับเอวของลิวยุยทุกประการ ผู้หญิงคนนั้นแทบจะล้มลงกับพื้นโดยไม่หายใจแม้แต่ครั้งเดียว ผู้ช่วยต้องการช่วยเธอแต่แน่นอนว่ามีเพียง3 คำในการแลกเปลี่ยน ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากที่นี่พร้อมกับของที่อยู่ในมือของคุณ จุดจุดจุดในอีกด้านหนึ่งฟางเจิ้งหยอกล้อ คนขายชา เสร็จแล้วก็เก็บโทรศัพท์มือถือของเขาไป หยางเซี่ยวเก้มองไปที่การแสดงออกอันสง่างามของฟางเจิ้งในห้องทำงานและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ฟางเจิ้งตะคอก ไม่เป็นไรคุยกับใครสักคนเกี่ยวกับการกรอกไข่และถุงน่อง หยางเซี่ยวเก้มีสีหน้าแปลกๆ สองสิ่งนี้สามารถพูดคุยกันได้หรือไม่ ฟางเจิ้งยักไหล่ แล้วใครจะรู้ล่ะ หลังจากนั้นไม่นานระฆังโรงเรียนก็ดังขึ้น ฟางเจิ้งเก็บข้าวของของเขาและยืนอยู่ที่ประตูโรงเรียน เขายังคงเรียกรถโดยสารเหมือนครั้งก่อน และรอจนนักเรียนชั้นป 0.4 ทุกคนขึ้นรถ ไปที่ใจกลางเมืองอย่างเป็นทางการเท่านั้น สถานที่จัดคอนเสิร์ตแห่งใหม่ของดาราใหญ่ลิวยุย นอกจากชั้นเรียนแล้วความกระตือรือร้นของนักเรียนในการทำสิ่งต่างๆยังค่อนข้างสูงพูดคุยและหัวเราะบนรถบัสเป็นเวลา1 ชั่วโมง แต่ฟางเจิ้งกำลังสนุกสนานและหลิวเยว่เยว่ก็ดูไม่ค่อยดีนักเมื่อ3 ชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ต หลิวยุยลากสายตาโกรธเกรี้ยวไปที่ฉากคอนเสิร์ตด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ในห้องแต่งตัวเมื่อดึงหน้าช่างแต่งหน้าทำไม่ถูกแต่อีกฝ่ายไม่กล้าคุยกับหลิวเยว่เยว่แบบไม่ได้ตั้งใจเพราะตัวตนของเขา เพราะทุกครั้งที่เขาพูดถือเป็นคำชมอย่างเห็นได้ชัด แต่อีกฝ่ายกลับหน้ามืดลงอย่างแปลกๆเมื่อได้ยิน พี่สาวเยว่เยว่เอวของคุณเล็กมาก หลิวเยว่เยว่พี่สาวเยว่เยว่ขาของเธอก็ดูดีเหมือนกัน หลิวเยว่เยว่หลิวยุย คุณหุบปากที่ไม่มองหน้าคุณได้ไหม ช่างแต่งหน้าอยากจะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตา บางครั้งคนก็แปลกมากคุณอาจจำคำชมนับพันไม่ได้ แต่คุณจำวันที่คุณดุคุณได้ ลิวยุยเริ่มโกรธมากขึ้นเรื่อยๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายและคนอื่นๆก็ไม่กล้าพูดจนกระทั่งผู้ช่วยของเธอพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุเกี่ยวกับปัญหาการจัดเรียงรายการ คุยกันอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือเมื่อเดือนที่แล้วลิวยุยได้จงใจกำหนดตำแหน่ง 44 ตำแหน่งในสถานที่แสดงคอนเสิร์ต ตำแหน่ง 44 เหล่านี้สามารถป้อนได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้ตั๋ว และสถานที่ยังต้องอยู่ติดกันทำให้อีกหลายแห่งไม่สามารถจัดเรียงได้และต้องพูดคุยหารือกัน แน่นอนว่านี่ไม่ใช่กุญแจกุญแจอยู่ที่ชื่อที่เขียนโดยผู้นำ 44 ตำแหน่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทันทีที่ผู้ช่วยพูดคำว่า ฟางเจิ้ง หลิวเยโว่เยโว่ก็เบิกตากว้างแทบจะในทันที หันไปมองผู้ช่วย เมื่อกี้ใครบอกบทที่ 137 เสียงที่คุ้นเคยมาก ฟางเจิ้ง ผู้ช่วยกระพริบตาและเจ้าหน้าที่ก็ตกตะลึงพวกเขาคิดว่าพวกเขาพูดอะไรผิดไป ผู้ช่วยกล่าวต่อ เมื่อเดือนที่แล้วคุณไม่ได้บอกว่าต้องการให้เราจอง 44 ตำแหน่งให้เพื่อนของคุณ และผู้นำคือฟางเจิ้ง หลิวเยโว่เยโว่จำได้ มีสิ่งนั้นอยู่ในเวลานั้นเจียงคีเหยาเรียกตัวเองว่าในวันที่มีคอนเสิร์ต เพื่อนของเธอบางคนมาสนับสนุนเธอ ในเวลานั้นลิวยุยไม่ได้คิดถึงแฟนของเจียงคีเหยาเลย ลิวยุยจ้องมองกระจกโต๊ะเครื่องแป้งและทันใดนั้นก็มีความคิดที่ไม่ดีอยู่ในใจ ผู้อำนวยการจะมีรายการโต้ตอบในคอนเสิร์ตไหม เจ้าหน้าที่พยักหน้า ใช่มีการจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วและผู้ชมที่โชคดีจะมาร้องเพลงกับคุณบนเวที ลิวยุยพยักหน้า ผู้ชมที่โชคดีคนนี้จะเลือกฟองเจิงอย่างที่คุณพูดเมื่อกี้และให้เขามาร้องเพลงกับฉัน ผู้ช่วยและพนักงานไม่ค่อยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขาก็ยังสามารถตอบสนองคำขอเล็กๆน้อยๆนี้ได้ เอาล่ะพี่สาวเยโวเยโวคุณมีคำขออะไรอีกไหม คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มแล้ว ไม่หรอกก็แค่ไปทำธุระของคุณ มันดี ลิวยุยเหลือบมองช่างแต่งหน้าและอีกฝ่ายก็รีบแต่งหน้าต่อคราวนี้ดาราใหญ่มีอารมณ์ดีขึ้นมาก ฟางเจิ้งกล้าเรียกฉันเหมือนแพนเค้กไข่รอดู ฟางเจิ้งนำกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปยังสถานที่จัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ชายคนหนึ่งไม่เคยไปสถานที่ดังกล่าวมาก่อนในชีวิต สถานที่ค่อนข้างใหญ่และคิวแน่นมาก นักเรียนข้างหลังตามทีมดีๆอย่ายุ่ง โดนตามหลังจะเข้าไม่ได้ ราวกับนกอินทรีจับไก่ในไก่เขาเคลื่อนไหวและมีนักเรียนมากกว่า 40 คนที่อยู่ข้างหลังเขาติดตามไป เมื่อเข้าคิวยานคิงย่ายืนอยู่ด้านหลังฟางเจิ้งและถามอย่างสงสัย คุณฟางคุณสุดยอดมากตั๋วคอนเสิร์ตของหลิวเยโว่เยโว่หาซื้อยากมาก ทำไมตั๋วถึงได้เยอะขนาดนี้ ฟางเจิ้งกล่าวว่าฉันเป็นใครตัวตนของฉันคืออะไร ยานคิงย่าถอนหายใจและกลอกตามาที่เขา ฉันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร ฟางเจิ้งจ้องมองหอยานชิงหยาร้องขอความเมตตาทันที และยกนิ้วโป้งของเธอ เมื่อฉันไม่ได้พูด คุณเก่งที่สุด คุณเก่งที่สุด ฟางเจิ้งยิ้มด้วยความพึงพอใจหลังจากรออีกครึ่งชั่วโมงในที่สุดเขาก็มาถึงประตูตรวจตั๋ว ฟางเจิ้งอธิบายสถานการณ์ให้ทีมงานฟัง อีกฝ่ายเข้าใจทันทีและทีมงานจงใจพาฟางเจิ้งและกลุ่มของเขาไปดูคอนเสิร์ต จะบอกว่าใบหน้าของเจียงคีเหยายังคงดีอยู่ ฟางเจิ้งและคนอื่นๆมากกว่า 40 คนนั่งอยู่ด้วยกันปรากฏอยู่หน้าคอนเสิร์ต ต้องรู้ไว้ว่าตั๋วที่นั่งแถวหน้าสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้หาซื้อยากจริงๆ แต่เจียงซีเหยาช่วยให้เธอพูดนั่นคือมี 44 ตำแหน่งซึ่งเพียงพอที่จะดูว่าผู้หญิงคนนี้มีน้ำหนักเท่าไรในทุกช่วงชีวิต ฟางเจิ้งขอให้ทุกคนนั่งเงียบๆจากพฤติกรรมของสุภาพบุรุษในชั้นเรียน เด็กผู้หญิงจะนั่งแถวหน้าสองแถวโดยค่าเริ่มต้น และเด็กผู้ชายจะนั่งแถวหลังสองแถว ในฐานะหัวหน้าครูฟางเจิ้งนั่งอยู่ในแถวแรกและถัดจากเขาคือหอยานซิงหยา หยูจิง จูกัดหงและคนอื่นๆมีเสียงรบกวนมากมายในคอนเสิร์ต และทีมงานก็แจกแท่งไฟให้แต่ละคนสองแท่งเมื่อเข้าไปในสถานที่ เมื่อดาราใหญ่ลิวยุยนำบรรยากาศไปสู่จุดสูงสุดผู้ชมสามารถส่งเสียงเชียร์และร้องเพลงพร้อมกับแท่งไฟได้ อยู่จริงที่สวยที่สุดและซื่อสัตย์ที่สุดในชั้นเรียนเป็นครั้งแรกที่มาสถานที่ที่มีเสียงดังเช่นนี้ นั่งถัดจากฟางเจิ้งเธอมองดูสิ่งนี้และตรงนั้นอย่างสงสัย ทุกครั้งที่เธอหันกลับไปก็พบว่ามีคนมากกว่ามดในคอนเสิร์ตใหญ่ ฉันถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวว่าด้วยจำนวนคนดูขนาดนี้ ดาราหญิงที่จะร้องเพลงทีหลังจะหนักขนาดไหน ที่นี่ราคาตั๋วเท่าไหร่ คุณฟางคุณจ่ายค่าตั๋วจำนวนมากไปเท่าไหร่ อยู่จริงถามเบาๆ ฟางเจิ้งสูดจมูกหยิบกล่องมิ้นออกมาจากกระเป๋าของเขา หยิบมันออกมาแล้วใส่เข้าไปในปากของเขา ไม่มากหรอกนี่เป็นครั้งแรกที่อยู่จริงมาที่สถานที่แบบนี้เหรอ อยู่จริงพยักหน้า ก่อนหน้านี้ฉันไม่มีเวลาวันนี้เป็นครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าวันนี้ อาจารย์ก็มาที่นี่ครั้งแรกด้วย ยานคิงย่ามองไปที่ยูจิงตรงข้ามฟางเจิ้ง ยูจิงไม่ต้องกังวลว่าเอ็มเออร์ฟางจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่คุณฟางก็ไม่เลวเลยฉันจะให้ playlist กับคุณเพื่อดูว่าคุณเคยได้ยินหรือไม่ ยานคิงย่ามอบ playlist ให้กับยูจิงและฟางเจิ้งก็ทำตาม มันเป็นแค่เพลงเหล่านั้นเห็นได้ชัดว่าทั้งสองไม่เคยได้ยินหนึ่งในนั้น ยานคิงย่ามองไปที่การแสดงออกของยูจิงและฟางเจิ้ง คุณสองคนไม่ใช่เหรอคนโบราณ ไม่เคยได้ยินเพลงของลิวยุยเลยเหรอ ฟางเจิ้งโต้กลับ คนโบราณอะไรล่ะ อาจารย์ของคุณและฉันกำลังยุ่งอยู่กับการเทศนาและการสอนทุกวัน ดังนั้นฉันจึงไม่มีเวลาฟังสิ่งนี้ หอยานซิงหยาส่ายหัว ฉันเชื่อเธอนะอาจารย์ฟาง มีเหตุผลสำหรับทุกสิ่งแม่ของเธอชอบเธอช่างเหนื่อยเหลือเกิน ยูจิงตกตะลึงเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้ศีรษะของเธอลดลงอย่างเงียบๆ เธออยากจะบอกว่าเธอชอบครูฟางจริงๆไม่เหนื่อย ฟางเจิ้งพูดกับหอยานซิงหยาอย่างเฉยเมยว่า มีเหตุผลอะไรที่ไม่มีเหตุผลอาจารย์พูดผิดหรือเปล่า ใช่ฉันไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนแต่คุณฝางหลิวเยโวเยโวคุณเคยได้ยินมันมาตลอดหรือเปล่า ฟางเจิ้งส่ายหัว ยานคิงย่าถอนหายใจและอธิบายอย่างระมัดระวัง เฮ้แล้วลิวยุยล่ะ เธอเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเธอจึงเป็นผู้หญิงคนโตที่เป็นธรรมชาติที่สุด บุคลิกของเธอคล้ายกับผู้หญิงคนโตและเธอ บุคลิกภาพไม่ยับยั้งชั่งใจมาก อย่างไรก็ตามแม้ว่าครอบครัวของลิวยุยจะเป็นคนดีแต่เธอก็ไม่สามารถเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเปียโน หมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เธอไม่สามารถเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ได้ แต่เธอเขียนเนื้อเพลงได้ดีมาก ความสามารถทางดนตรีดีมาก ว่ากันว่าเธอเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษ Sense of Sound ทันทีที่เธอโตขึ้นเธอก็ได้รับความนิยมจากอ้อมกอดเล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของเธอ ว่ากันว่าตอนที่เธออยู่ในโรงเรียนเธอได้ปล่อยเพลงต้นฉบับออกมามากกว่า1โหลแล้ว ฟางเจิ้งตะคอก ทรงพลังมากเหรอ เกิดดาวินชีเหรอ ยานคิงย่ายิ้มและพูดว่า ใช่ และบุคลิกของลิวยุยนั้นไม่มีข้อจำกัดแต่เธอก็ดีกับแฟนๆ มากและเธอก็ใส่ใจในการกุศลด้วย คุณไม่รู้ว่าคุณโด่งดังแค่ไหนใน2 ปีที่ผ่านมา อัญญประกาศคู่ หลังจากพูดจบเด็กสาวก็อธิษฐานว่าไอดอลของฉันคือหลิวเยโวเยโวฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้อยู่ในตำแหน่งเช่นเขา กลายเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ จริงเหรอ ครูคนนั้นขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณล่วงหน้า ขอบคุณนะคุณฟางถ้าฉันประสบความสำเร็จจริงๆฉันจะเซ็นสัญญาให้คุณก่อน ฟางเจิ้งฮัมเพลง ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจเพื่อนร่วมชั้นหอยานซิงหยาแต่คุณไม่จำเป็นต้องเซ็นชื่อในข้อสอบมีชื่อมากมายที่คุณสอบไม่ผ่าน ดังนั้นฉันจึงพิมพ์ได้เพียงชื่อเดียว หอยานชิงหยาหมดความสนใจทันที คุณฝางไม่น่าสนใจเลยจริงๆอนิจจา ดูสิลิวยุยอยู่ที่นี่ บนเวทีด้วยการปรากฏตัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดเปิดไหล่ กระบวนการทั้งหมดก็เดือดพล่านทันที และเสียงก็เหมือนคลื่นลูกใหญ่ ลิวยุยหยิบไมโครโฟนแล้วเดินไปที่กลางเวที ทันทีที่เขาเปิดปากฟางเจิ้งก็ทำลายการป้องกันของเขาเพราะเสียงนั้นคุ้นเคยมาก ทำไมมันถึงเหมือนกับเสียงเพื่อนสาวขายน้ำชาที่ฉันได้ยินตอนบ่ายนี้พร้อมกับเสียงสะท้อนของค้างคาวล่ะ สวัสดีทุกคนฉันชื่อลิวยุย วันนี้ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกคน สวัสดีตอนเย็นทุกคน บทที่ 138 ดูเคล็ดลับสำหรับคนขี้โกงและคนขี้โกง ด้วยการปรากฏตัวของลิวยุยทำให้ผู้ชมรู้สึกเร่าร้อน ผู้ชมเกือบ 20,000 คนส่งเสียงเชียร์ในเวลาเดียวกัน และฟางเจิ้งรู้สึกหูหนวก เยโวเยโว จันเจ้า จุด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 หญิงสาวสวยผมสีฟ้าบนหน้าผากกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ ในความเป็นจริงแล้วดาราดังคนนี้มีความต้องการรูปร่างของเธอที่สูงมาก กางเกงขาสั้นเข้าคู่กับผ้าไหมสีดำ แขนยาวปาดไหล่สีขาวและอารมณ์ที่ร่าเริงและร่าเริงของผู้หญิง ทันทีที่คุณเปิดปากคุณจะรู้สึกโหยหาอยู่ในใจ คอนเสิร์ตวันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เข้มข้นที่สุดที่ฉันเคยวางแผนไว้ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาดังนั้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะออกเพลงใหม่เท่านั้น แต่ยังมีรายการตอบคำถามเชิงโต้ตอบอีกมากมายอีกด้วย ทุกครั้งที่ลิวยุยพูดย่อหน้าผู้ชมด้านล่างแทบจะทุกคนต่างสะท้อน ดาราใหญ่มองไปรอบๆผู้ชมดูเหมือนว่าเขากำลังมองหาใครบางคน แต่หลังจากการตรวจสอบไร้ผลดวงตาของเขาก็ไม่หยุด ลิวยุย เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนตั้งตารอคอยมันมานานแล้ว อย่าพูดไร้สาระเรามาเริ่มเพลงแรกกันก่อนโอเคไหม มันดี ผู้ชมมีอารมณ์ ทำนองเพลงเริ่มต้นขึ้นฟังดูไพเราะมากและชื่อเพลง Love Story Part 1 ก็ปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ ตามที่ยานคิงย่าแฟนตัวยงของลิวยุยกล่าว นี่คือเพลงฮิตแห่งปี แสงดาวส่องสว่างในเวลาเที่ยงคืน ทุกคนมีความสุขที่ได้เล่าเรื่องราว มันไม่ง่ายเลยที่จะพูดถึงคืนนี้ ฉันหวังว่าคุณจะลังเลที่จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ผู้หญิงคนนั้นถือไมโครโฟนอยู่ในมือ ดวงตาของเธอสดใสเล็กน้อยเมื่อร้องเพลง และเสียงของเธอก็ไพเราะและสะเทือนใจ ในความเป็นจริงฟองเจิงมีความคิดทั่วไปว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้รับความนิยมหลังจากฟังเพลงไปได้ครึ่งทาง เป็นคนร่าเริงมากและไม่มีอากาศเลย เธอรู้ไหมว่าฉันมีความรักให้เธอนับพันเส้น ทุกคืนยังเศร้าว่างเปล่าและเหนื่อยล้า เด็กคนนี้ต้องการทำลายเรื่องราวนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะฉันหลงรักเธอนอกใจเธอไม่รู้ จุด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 หอยานซิงหยาเช่นเดียวกับผู้ชมจับแท่งไฟด้วยมือทั้งสองข้างและตีจังหวะ คุณฟาง หลิวเยโวเยโวร้องเพลงไม่ดีเหรอ ฟางเจิ้งจ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้นบนเวทีและพยักหน้า ดีแล้วเพลงก็ดีด้วย จริงเหรอ คราวนี้มาไม่แย่เหรอ เพลงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งมีการร้อง และมีการกล่าวกันว่าทั้งคอนเสิร์ตมีความยาว 3 ชั่วโมง ยกเว้นฟางเจิ้งเป็นครั้งคราวที่รู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่ไม่ดีเป็นครั้งคราว ก็ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว สำหรับการจ้องมองที่ไร้ความกรุณานี้ เป็นธรรมดาที่ลิวยุยจะได้เห็นร่างของฟางเจิ้งเมื่อเธอร้องเพลงที่ 3 และ 4 หลังจากนั้นเพื่อที่จะยอมรับความผิดพลาดของฉัน ฉันจึงจงใจใช้ช่วงพักเพื่อดูรายชื่อผู้ฟังในแถวหน้า เมื่อนั้นแหละจึงจะแน่ใจได้ว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ในกองนักเรียนหญิงแถวแรกคือแฟนของเพื่อนสนิทของเขา ดังนั้นเมื่อคอนเสิร์ต3 ชั่วโมงสิ้นสุดลงลิวยุยก็รอ session โต้ตอบในที่สุด ในขณะนี้เธอยืนอยู่บนเวทีโดยยังคงแสร้งทำเป็นพูดกับผู้ฟัง แฟนๆวันนี้มากันเพียบ ดังนั้นก่อนคอนเสิร์ตจะจบผมขอเชิญแฟนๆผู้โชคดีมาร้องเพลงบนเวทีเดียวกันด้วย ลาก่อนได้ไหม มีคลื่นความร้อนอีกระลอกหนึ่งอยู่ใต้เวที ลิวยุยยกมือ งั้นให้สปอตไลท์เริ่มสุ่มเลือกผู้ชมที่โชคดี ทันทีที่เธอพูดจบสปอตไลท์เล็กๆก็เริ่มกระโดดและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในหมู่ผู้ชมมากกว่า 20,000 คนทุกครั้งที่เธอเดินผ่านฝูงชนเธอจะเห็นความตื่นเต้นบนใบหน้าของผู้ถูกถ่ายรูป และเมื่อความเร็วขององค์การกระโดดแสงช้าลงเรื่อยๆผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่คาดคิดโอกาส โชคดี ดังกล่าวมาถึงหัวของฟางเจิ้ง เมื่อแสงเจิดจ้าจับจ้องไปที่ฟางเจิ้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนต่างกรีดร้องและกรีดร้อง แต่ฟางเจิ้งรู้ดีว่าอีกฝ่ายต้องทำโดยตั้งใจ เพราะเธอสามารถได้ยินเสียงหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ฟางเจิ้ง กล้าเรียกฉันว่าอ้วนก็ได้ ถ้าอย่างนั้นอย่าโทษฉันที่ทำให้คุณหลอกตัวเอง ลิวยุยตะโกนจากท้องฟ้า เอาล่ะ ผู้โชคดีปรากฏตัวแล้ว โปรดเชิญหนุ่มหล่อคนนี้ขึ้นเวทีด้วย ฟางเจิ้งไม่เคยมีสายตาใครหลายคนจับตามองมาก่อน ดังนั้นเขาจึงค่อยๆลุกขึ้นและเดินไปที่เวทีเขาได้ยินเสียงอิจฉาของชายและหญิงหลายคนที่นำโดยแฟนๆที่ภักดีเช่นยานคิงย่า ลิวยุยเฝ้าดูฟองเจิงเดินมาหาเธอทีละก้าวและความสูงและรูปลักษณ์ของชายคนนั้นก็ชัดเจนมากขึ้นในสายตาของผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้เธอมั่นใจแล้วว่าเจียงคีเหยามีสายตาที่ดีในการเลือกรูปลักษณ์ของผู้ชาย เป็นปากของเขาแน่นอนว่าไม่คู่ควรกับหน้าเขา ทั้งสองยืนอยู่ด้วยกัน ก่อนที่เพลงจะเริ่มต้นลิวยุยก็ถามคำถามสองสามข้อตามขั้นตอน ฉันขอถามหนุ่มหล่อชื่ออะไรได้ไหม เธอยื่นไมโครโฟนไปที่ปากของชายคนนั้น ฟางเจิ้ง ฟางเจิ้ง ชื่ออะไรจริงจังนะ ฟางเจิ้งคุณหล่อมากมีแฟนหรือยัง ฟางเจิ้งตอบว่า ใช่ ใช่แล้วดูเหมือนนะว่าย่าชื่อดังจะมีเจ้าของแล้ว ช่วยบอกชื่อแฟนหน่อยได้ไหมวันนี้เทอามาที่เกิดเหตุหรือเปล่า คำถามสองสามข้อของลิวยุยฟังดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าฟางเจิ้งตอบผิดเล็กน้อยเขาคงตายต่อหน้าเจียงซีเหยาและแม้ว่าเขาจะตอบถูกก็ตาม แต่เมื่อเขาระวังช่วงเวลาที่ผู้ชมหลายสิบล้านคนบอกว่าเขามีแฟน อาชีพของเขาในฐานะคนหลอกลวงก็จบลงโดยสิ้นเชิง เพราะตราบใดที่ผู้หญิงที่อยู่รอบๆอีกฝ่ายเห็นการถ่ายทอดสดของคอนเสิร์ต พวกเธอก็จะอยู่ห่างจากฟางเจิ้งโดยธรรมชาติ ลิวยุยยิ้มอย่างไม่เป็นอันตรายและฟางเจิ้งก็ได้ยินเสียงในใจของเธอ ดูสิคราวนี้ฉันไม่สามารถฆ่าคุณได้ ฟางเจิ้งขมวดคิ้วคิดว่าเรื่องแฟนสาวน่ากลัวจริงๆ โชคดีที่ฉันไม่มีเรือสองลำยืนอยู่ ไม่เช่นนั้นคงไม่เกิดการตายอย่างรุนแรงในที่สาธารณะ เขาตอบคำถามเมื่อกี้ว่าแฟนผมขี้อายนิดหน่อยเลยไม่สะดวกที่จะเปิดเผยชื่อส่วนฉากที่เธอไม่มาผมเชื่อว่าเธอต้องดูฉากนี้แน่ ลิวยุยพยักหน้าอย่างครุ่นคิดโดยดูกลอุบาย นั่นสิดีเลยที่วันนี้คุณฟังมาคอนเสิร์ตโดยตั้งใจแต่เขายังซื้อตั๋วล่วงหน้าอยู่ คุณชอบเพลงของฉันมากไหม ฟางเจิ้งกระพริบตา ฉันบอกความจริงได้ไหม ลิวยุยฮัมเพลง ฟางเจิ้ง ฉันไม่เคยฟังเพลงของคุณมาก่อนเลย ครั้งนี้ฉันมาที่นี่กับนักเรียนของฉัน มีเสียงหัวเราะดังลั่นนอกสนามอย่างกระทันหัน ลิวยุยโกรธเล็กน้อยกับการเติมไข่ยามบ่าย และในขณะนี้เธอไม่มีความประทับใจที่ดีกับคนตรงหน้าเธอ แน่นอนว่าต่อหน้าผู้ชมจำนวนมากเธอไม่สามารถแสดงความโกรธได้โดยธรรมชาติ แล้ว คราวนี้ก่อนที่หลิวเยว่เยว่จะพูดฟางเจิ้งก็ขัดจังหวะล่วงหน้า ครั้งนี้ฉันดีใจมากที่ผู้โชคดีเลือกฉัน ฉันไม่เคยได้รับรางวัลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต แต่เพราะไม่เคยได้ยินเพลงของคุณเลย ถ้าร้องเพลงด้วยกันฉันจะเลือกคนอื่นได้ไหม เพลงคุณจะร้องเพลงกับฉันไหม การเคลื่อนไหวของฟางเจิ้งทำให้ลิวยุยไม่ได้เตรียมตัวไว้แต่หลังจากได้ยินคำพูดของฟางเจิ้งผู้ชมก็ปรบมืออย่างตื่นเต้น เธอยังคงพูดว่า โอเคแล้วคุณอยากให้ฉันร้องเพลงอะไรกับคุณ ลิวยุยคิดกับตัวเองว่าชายคนนี้จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองร้องเพลงที่ยุ่งเหยิงและไร้รสชาติ ฟางเจิ้งได้ยินเสียงในใจของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่การนั่งใต้เวทีและยืนบนเวทีจริงๆแล้วเป็นสองความรู้สึกที่แตกต่างกัน การดูผู้ชมจำนวนมากทำให้ผู้หญิงคนนี้ดูน่าเกลียด เพราะเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคีเหยาดังนั้นจึงไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นฟองเจิงจึงเอาปากไปแนบหูของลิวยุย แล้วพูดเบาๆ ฉันรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนของคีเหยาถอยออกมาหน่อยเถอะและอย่าให้ใครยั่วยุใครอีกไม่อย่างนั้นถ้าคุณทำให้ฉันลำบากใจอีกฉันจะให้คุณร้องเพลงอุลตร้าแมนบนเวทีต่อหน้าแฟนๆของคุณ หลังจากพูดจบแล้วฟางเจิ้งก็ไม่มีท่าทีหยาบคายยืดตัวขึ้นและแม้แต่แสร้งทำเป็นพูดว่า ฉันก็คิดแบบนั้นแต่เพลงที่ฉันรู้จักมันค่อนข้างเก่า แต่คำพูดนี้ทำให้ลิวยุยตกใจผู้ชายคนนี้รู้ไหมว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคีเหยาไม่เป็นไปได้ไหมที่คีเหยาบอกเขา ไม่ควรอยู่ในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ เมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าเขาเป็นใคร ถ้าเธอรู้เรื่องนี้ตอนบ่ายนี้เธอจะไม่ดุตัวเองที่เติมไข่ใส่เค้กโดยเจตนาใช่ไหม แม้ว่าลิวยุยจะไม่สามารถไขข้อสงสัยภายในของเธอได้ แต่เธอก็ช่วยไม่ได้ในขณะนี้เพราะอุลตร้าแมนเธอทำได้เพียงร้องเพลงได้ราวกับผีทำได้เพียงการประนีประนอมชั่วคราว โดยแอบพยักหน้าให้ฟองเจิงซึ่งถือว่ายอมรับคำขอของเขา บทที่ 139 ฉันไม่เคยถูกใครคุกคาม เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเต็มใจที่จะถอยออกไป ฟางเจิ้งก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยธรรมชาติ เขาเพิ่งเลือกเพลงยอดนิยมเมื่อไม่กี่ปีก่อน และทั้งสองก็ร้องเพลงนั้นจบแต่ลิวยุยรู้สึกประหลาดใจ เสียงของฟางเจิ้งค่อนข้างดีจริงๆ และเขาก็ไม่ได้ด้อยกว่านักร้องมืออาชีพบางคนเมื่อเขาร้องเพลง และเมื่อมองดูการร้องเพลงและการควบคุมเสียงของเขา เขาควรจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับดนตรีและศิลปะบ้างไหม หลังจากร้องเพลงแล้วฟางเจิ้งก็พร้อมที่จะลาออกเช่นกัน แต่หลิวเยว่เยว่ยังคงจับมือไว้ คุณฟางในฐานะผู้ชมที่โชคดีหลังเวทีได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ให้คุณอย่าลืมมารับหลังคอนเสิร์ตด้วย ฟางเจิ้งเข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึง หลังจากกลับมาที่เวทีนักเรียนในห้องสี่รู้สึกตื่นเต้นที่จะถามฟางเจิ้งเมื่อได้ยินว่ายังมีของขวัญอยู่ มันคืออะไรกันแน่ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่รู้เพราะของขวัญของฟางเจิ้งอาจเป็นเพียงข้อแก้ตัว เธอควรจะอยากจะพูดสิ่งที่เธอพูดกับตัวเองในตอนท้ายของพื้นหลังคือความจริง แน่นอนว่าครึ่งชั่วโมงต่อมาคอนเสิร์ตก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ และฟางเจิ้งก็โบกมือลาชั้นเรียนที่สี่ด้วย เมื่อดูปฏิกิริยาของคนตัวเล็กเหล่านี้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ การเล่นก็สบายกว่าเกาะร้างมาก ฟางเจิ้งเดินไปที่ประตูหลังเวที และเจ้าหน้าที่ที่ดูคล้ายน้องสาวก็บอกโดยตรงว่าเขาจะนำฟางเจิ้งไปตามทาง พาเขาไปที่ห้องน้ำพิเศษ คุณฟางคุณหลิวเยว่เยว่กำลังรอคุณอยู่ข้างใน หลังจากพูดจบผู้ช่วยก็จากไปฟางเจิ้งเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าของเขาแล้วกดอะไรบางอย่าง จากนั้นจึงเคาะประตูและเสียงของดาราดังก็ดังมาจากข้างใน เข้ามา มีเตียงในห้องนั่งเล่นโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะเครื่องแป้งทีวีและที่วางของชิ้นเล็กๆพูดตรงๆน่าจะเป็นห้องพักในโรงแรมที่หรูหรา ลิวยุยกำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งและกำลังถอดเครื่องสำอางออก ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่ฟางเจิ้งนั่งลงฟางเจิ้งปิดประตูรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมและพูดแปลกๆนั่งลงสิหากคุณมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะฉันยังรีบกลับบ้านอยู่ลิวยุยเม้มริมฝีปากและตัด แค่สองคำที่คุณพูดกับฉันบนเวทีฉันรู้ว่าคุณเล่นกับผู้หญิงมาเยอะแล้วแล้วตอนนี้คุณแกล้งทำอะไรอยู่คุณหมายถึงฉันผิดเหรอ เรายังไม่รู้จักกันดีลิวยุยหันกลับมาแล้วใส่ขายาวของเธอไว้ในถุงน่องด้วยกันโดยที่ขาของแอลังไขว้กัน ฟางเจิ้งกล่าวว่าคุณไม่รู้ว่าคุณทำผิดหรือไม่แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของฉันกับคีเหยาได้อย่างไรแต่เนื่องจากเป็นกรณีนี้ฉันชอบพูดตรงๆคีเหยาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันหากคุณไม่ได้วางแผนที่จะมีชีวิตที่ดีกับเธอฉันขอให้คุณออกจากฝั่งคีเหยาโดยเร็วที่สุดและอย่าเสียความรู้สึกของเธอ มิฉะนั้นลิวยุยเตือนด้วยท่าทางอาฆาตฉันจะทำให้แกตายอย่างน่าเกลียด สิ่งที่ฟางเจิ้งกลัวที่สุดคือคนอื่นทำให้เขากลัวแม้แต่น้ำเสียงของเจียงซีเหยาที่พูดกับเขาในตอนแรกเขาก็ไม่เคยกลัวมันไม่ต้องพูดถึงเพื่อนที่ดีที่สุดที่อยู่ตรงหน้าเขาคนนี้เลย เขาพูดอย่างไม่เป็นทางการโอ้แล้วถ้าฉันไม่ฟังล่ะคุณหมายความว่าอย่างไรหลิวเยว่เยว่ถามฟางเจิ้งกล่าวว่าจริงๆแล้วไม่เป็นไรเขายื่นมือออกมาให้ของขวัญกับฉันฉันจะกลับบ้าน ของขวัญของขวัญอะไรอย่างที่คุณเพิ่งพูดบนเวทีถ้าคุณไม่ให้มันฉันจะโพสต์วิดีโอในวันพรุ่งนี้โดยบอกว่าดาวใหญ่เท่าลิวยุยจะหักของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแฟนๆคุณลิวยุยปล่อยลมหายใจออกมานานเธอเหลือบมองไปที่ห้องและพบตุ๊กตาคอนเสิร์ตสุนัขข้างเตียงเดินไปและโยนมันไปที่ฟองเจิง ฟางเจิ้งเข้ามาอย่างรวดเร็วและกล่าวขอบคุณฉันเตือนคุณว่าฟองเจิงสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้ร้ายแรงฉันไม่รู้ว่าคุณตามมาด้วยคีเหยาและฉันไม่รู้ว่าพวกคุณก้าวหน้าไปไกลแค่ไหนแต่ถ้าคุณทำอะไรผิดกับคีเหยา แม้ว่าคีเหยาจะปกป้องคุณแต่ฉันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อัญญประกาศเดี่ยวฟองเจิงตะโกนและเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าของเขาอย่างรีบร้อนช่วงเวลาที่ลิวยุยเห็นโทรศัพท์มือถือเขาก็รู้อะไรบางอย่าง เธอแอบคิดว่ามันไม่ดีเธอต้องการไปคว้ามันแต่มือของฟองเจิงหยุด เฮ้คุณกำลังทำอะไรอยู่ดาราใหญ่คุกคามแฟนๆฉันบันทึกพวกเขาไปแล้วนี่เป็นข้อพิสูจน์ฉันจะบอกคุณว่าฉันตัวใหญ่และไม่มีใครข่มขู่ฉัน คุณผู้ชายดวงตาของลิวยุยเบิกกว้างด้วยความโกรธคีเหยาจะตกหลุมรักใครบางคนอย่างคุณได้อย่างไร มันไร้ยางอายคุณลบการบันทึกสำหรับฉันฟางเจิ้งวางโทรศัพท์อย่างระมัดระวังคุณไม่รังเกียจฉันอย่าลบมันฉันบอกคุณเพราะคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของไซเยาดังนั้นฉันจึงพาคุณเป็นเพื่อนแต่ถ้าคุณหยิ่งฉันจะไม่สุภาพกับคุณ เขาเตือนอีกฝ่ายหลังจากทั้งหมดคุณต้องรู้ว่าฉันไม่ใช่แฟนตัวยงของคุณ กลุ่มนักเรียนของฉันคือไปอย่าส่งมันฟางเจิ้งเปิดประตูอย่างช้าๆและเห็นลิวยุยยืนอยู่ที่นั่นด้วยความโกรธดูไร้ประโยชน์และโกรธ หลังจากฟางเจิ้งออกจากห้องลิวยุยก็โกรธแต่เดินไปที่ประตูและตะโกนใส่ฟางเจิ้ง ไปให้พ้นฟางเจิ้งไม่ได้มองย้อนกลับไปเขาโบกมือฉันบอกว่าไม่จำเป็นต้องส่งมัน ด้วยความโกรธลิวยุยกระทืบและสนอเทศปิดประตูด้วยสแนปและกลับไปที่ห้อง ในขณะนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นว่ามีกล้องถ่ายรูปเล็กน้อยในระดับความลึกของหญ้า คืนนี้มีความสว่างเป็นพิเศษด้วยดาวนับไม่ถ้วน ฟองเจิงเรียกบ้านแท็กซี่และกอดตุ๊กตาสุนัขบนท้องถนนโดยคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้น่ารักมาก ดังนั้นฉันจึงตบตุ๊กตา3ครั้ง หมายถึงร้องเพลงสาปแช่งหัวเอเมื่อฉันกลับถึงบ้านไฟในชุมชนทั้งหมดก็ปิดอยู่และแม้แต่บ้านของฟางเจิ้งก็เหมือนกันมันเป็นสีดำพิษ เห็นได้ชัดว่ามันเกือบ 12 นาฬิกาและผู้หญิงที่สวยงามก็ยุ่งเกินไปที่จะกลับบ้าน ฟางเจิ้งกลับบ้านและโยนตุ๊กตาสุนัขลงบนโซฟาจากนั้นก็ไปซักและอาบน้ำและเมื่อเขาเต็มไปครึ่งหนึ่งเจียงคีเหยาก็กลับมาอีกด้วยผู้หญิงคนนั้นเหนื่อยมากในทุกวันนี้แต่เธอก็ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเมื่อเธอกลับถึงบ้าน เมื่อได้ยินเสียงน้ำที่ไหลในห้องน้ำเขามองอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าฟางเจิ้งปิดประตูหรือไม่จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าของเขาและถอดเครื่องสำอางของเขาออกหืม ไซเหยากลับมาแล้วเหรอ10 นาทีต่อมาฟางเจิ้งออกมาจากห้องน้ำสวมผ้าเช็ดตัวอาบน้ำและผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่อ่างล้างจานทำเพลง เพิ่งกลับมาคืนนี้คุณกำลังอาบน้ำไหมชายคนนั้นอยู่ด้านหลังเจียงคีเหยาและตามเธอไปเพื่อให้ผ้าเช็ดตัวแขวนอยู่บนผนัง ด้วยการเคลื่อนไหวของแขนของฟองเจิงกลิ่นหอมของเจลอาบน้ำที่ไม่เหมือนใครมาถึงใบหน้าของเขา ใบหน้าของเจียงคีเหยาล้างแต่เธอก็ยังพูดอย่างใจเย็นฉันจะล้างมันทันทีฉันจำคุณและนักเรียนเหล่านั้นไปคอนเสิร์ตคืนนี้ได้อย่างไร ฟางเจิ้งเช็ดผมของเขาและพบว่าหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นถอดเครื่องสำอางของเธอเสร็จเธอก็เริ่มคุ้นเคยกับการไม่เห็นสิวบนใบหน้าของเธอ มันไม่เลวเลยที่ลิวยุยร้องเพลงได้ดีมากแต่เธอดูเหมือนเจียงคีเหยาได้ยินว่าฟางเจิ้งหยุดพูดแอและครึ่งหันกลับมามันเป็นอย่างไร ใครเคยคิดว่าเขาถูกกอดจากด้านหลังโดยฟางเจิ้งก่อนที่เขาจะพูดจบ คุณดูไม่ดีเท่าคุณเจียงคีเหยารู้สึกถึงกลิ่นของชายคนนั้นและความแข็งแกร่งขององค์การอุ้มเธอตามริมฝีปากของเธอและยิ้ม ไร้สาระเธอเป็นดาราใหญ่ฉันจะเปรียบเทียบกับเธอได้อย่างไรเธอมองดูตัวเองในกระจก ฉันดึงผมขึ้นมาและพบว่ามีสิว2ตัวบนหน้าผากของฉัน ฉันรู้สึกบาดเจ็บและพูดว่าดูสิฉันมีสิวบนใบหน้าของฉัน ฟางเจิ้งกอดเจียงคีเหยาจากด้านหลังและมองตัวเองและเธอในกระจก คนอื่นไม่สามารถมองเห็นขนที่เป็นสิวได้2เส้นนี้ แต่คุณทำงานล่วงเวลามากเกินไปเมื่อเร็วๆนี้คุณสามารถทำอะไรได้กี่วันหลังจากฤดูธุรกิจ เจียงคีเหยาเอนตัวเข้าไปในกระจกอย่างระมัดระวังและมองไปที่สิว2ตัวบนหน้าผากของเธอเสียงของเธอนุ่มมากมันใช้เวลา3หรือ4วันสินค้าขายดี2วันนี้ฉันยุ่งเมื่อเร็วๆนี้เพราะมีการแสดงเชิงพาณิชย์และการสัมภาษณ์บางอย่างที่ฉันต้องการไปนั่นคือเหตุผลที่ฉันทำงานล่วงเวลาช้ามากใช่ไหม หลังจากพูดคุยแล้วผู้หญิงคนนั้นขมวดคิ้วอีกครั้งสิวทั้งสองนี้ไม่สามารถคลุมผมได้พวกเขาน่าเกลียด ฉันควรทำอย่างไรฟางเจิ้งขมวดคิ้วและพูดด้วยรอยยิ้มมันไม่น่าเกลียดใช่ไหมคีเหยาคุณยังมีอะไรน่าเกลียดตั้งแต่หัวจรดเท้า เจียงคีเหยาถูกล้อเล่นโดยฟางเจิ้งและหัวเราะอีกครั้งอย่ายากจนคุณจะกอดฉันแบบนี้ไปนานแค่ไหนคุณจะไม่ปล่อยให้ฉันอาบน้ำเหรอ ฟางเจิ้งปล่อยมือของเขาแล้วกลับไปที่ห้องนอนอย่างเรียบร้อยจากนั้นฉันกลับไปที่ห้องคุณรีบล้าง เจียงคีเหยาทำให้ฟางเจิ้งดูงงงวยคิดว่าถ้าเธอต้องการให้คุณปล่อยคุณไปคุณจะปล่อยมันไปจริงๆหรือ